สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร้อยมาลัย มาลัยซีกดอกรัก หรือมาลัยดอกรักบีบนะคะ โดยปกตินะคะ ดอกรักจะมี5กลีบ เราจะบีบ3กลีบนะคะ แล้วก็ร้อยสลับด้านซ้ายด้านขวาไปเรื่อยๆนะคะ เราจะร้อยจนกว่าจะได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ดึงออกจากเข็มแล้วก็มาแต่งดอกรักให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการผูกเป็นมาลัยกลมนะคะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ และเมื่อผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ รอบนี้เรานำไปใส่ยอดกรวยบายศรีค่ะ มาลัยซีกดอกรักหรือมาลัยดอกรักบีบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ